ขีปนาวุธ df-41 dongfeng -41 หรือที่แปลว่า สายลมตะวันออก คือหนึ่งในขีปนาวุธพิสัยไกลที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดในโลกพัฒนาโดยจีนเพื่อสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์กับมหาอำนาจทางทหาร โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย df-41 มีขีดความสามารถในการยิงหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายหัว พร้อมกันสามารถเดินทางข้ามทวีปเพื่อโจมตีเป้าหมาย ในระยะไกลกว่าหมื่นกิโลเมตร และถือเป็นเสาหลักของยุทธศาสตร์ การยับยั้งนิวเคลียร์ของจีน การพัฒนาและประวัติศาสตร์ โครงการ df-41 เริ่มขึ้นตั้งแต่ทศวรรษ 1980 โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างขีปนาวุธที่เหนือกว่า DF-5 ซึ่งเป็นรุ่นเก่าที่มีข้อจำกัดด้านความคล่องตัวและการตรวจจับได้ง่ายจีน ต้องการระบบอาวุธที่สามารถตอบสนองต่อความก้าวหน้าของสหรัฐในด้านขีปนาวุธสกัดกั้น Missile Defense หลังจากการทดสอบหลายครั้งในช่วงปี 2012-2015 จีน ก็สามารถแสดงศักยภาพของ df-41 ได้สำเร็จ โดยในปี 2019 จีนได้เปิดเผย df-41 อย่างเป็นทางการในขบวนพาเหรดวันชาติครบรอบ 70 ปีแห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนทำให้โลกทั้งโลกหันมาจับตาอาวุธชนิดนี้ในทันที การออกแบบและสมรรถนะ df-41 ถูกออกแบบให้เป็นขีปนาวุธข้ามทวีป icbm ที่มีความทันสมัยที่สุดของจีน ระยะยิงสูงสุด 12,000-15,000 กิโลเมตร ครอบคลุมเกือบทุกพื้นที่ของโลก ระบบขับดันเชื้อเพลิงแข็งแบบหลายขั้นตอนทำให้สามารถยิงได้รวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้เวลานานในการเตรียมการ ความเร็วมากกว่า Mach 25 ขณะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ความแม่นยำ วงกลมความคลาดเคลื่อน เสร็จอยู่ในระดับไม่กี่ร้อยเมตร สิ่งนี้ทำให้ df-41 เป็นขีปนาวุธที่ทั้งเร็วแรงและแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ ระบบบรรทุกหัวรบ หนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ df-41 คือความสามารถในการติดตั้ง MIRV Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle หรือหัวรบหลายหัวที่สามารถแยกเป้าหมายได้อิสระ สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้ถึง 10 หัว แต่ละหัวสามารถพุ่งเข้าสู่เป้าหมายที่แตกต่างกันในเวลาเดียวกัน สามารถเจาะทะลุระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นหมายความว่าขีปนาวุธเพียงลูกเดียวสามารถสร้างความเสียหายระดับมหาศาลในหลายพื้นที่พร้อมกับการเคลื่อนย้ายและการยิง df-41 ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงฐานยิงใต้ดินเท่านั้นแต่ยังสามารถติดตั้งบน รถยิงแบบ Transporter Erector Launcher ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายและยิงได้ทุกที่ ตู้คอนเทนเนอร์หรือรถไฟ เพิ่มความยากในการตรวจจับจากดาวเทียมหรือเรดาร์ศัตรู ความสามารถในการเคลื่อนที่และยิงได้หลากหลายรูปแบบทำให้ df-41 ยากต่อการถูกทำลายล้างในระลอกแรกของสงครามนิวเคลียร์ บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ df-41 มีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์การทหารของจีนดังนี้ 1. การยับยั้งนิวเคลียร์ Nuclear Deterrence เศร้าทำให้ศัตรูไม่กล้าโจมตีจีนด้วยนิวเคลียร์ก่อนเพราะรู้ว่าจีนสามารถตอบโต้ได้อย่างมหาศาล 2. การสร้างสมดุลอำนาจ Strategic Balance เศร้าเทียบชั้นกับสหรัฐและรัสเซีย ซึ่งมี ICBM ขั้นสูงอยู่แล้ว 3. เสริมเขี้ยวเล็บทางทหารทำให้จีนเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ผลกระทบต่อความมั่นคงโลก การที่จีนเปิดตัว df-41 ทำให้เกิดผลสะเทือนต่อเวทีโลก ประเทศเพื่อนบ้านและสหรัฐต้องปรับยุทธศาสตร์รับมือเพราะ df-41 สามารถโจมตีได้ถึงดินแดนของตน การแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ยิ่งทวีความรุนแรงสหรัฐ อาจพัฒนาโล่ป้องกันที่ซับซ้อนขึ้น ขณะที่รัสเซียก็พัฒนาอาวุธใหม่เช่นกัน เสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์โลกกลับเปราะบางมากขึ้น